ตัวปัญญาเกิด power ก็มีใครพูดอะไรมากูรู้หมด
เนื้อส้ม
แต่ไม่ต้องเถียงเขา ใช่เพื่อนแต่ใช่เพื่อนแต่
ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
ใช่เพื่อนแต่ เป็นพวกเขาก่อน เวลาเขาอารมณ์สูง เราก็ต้องอารมณ์ต่ำดึงเขาลงมา พอดึงเขาลงมาแล้วถีบตัวเองขึ้นสูงกว่าครับ ผมสอนหมดเลยนะ สอนการสร้างทีมหมดเลย อย่าไปทะเลาะกับเขา แค่เป็นพวกเขาบอกว่า ใช่แต่ ใช่แต่ง่ายไหมครับ
ง่าย
ปัญหาคืออะไรก็จะพูดมา เอ้ย อยู่ นักเลงใส่เดียวไม่เอาได้ไหม ได้นะครับ ต้องเรียนรู้เนาะว่าปรับ mindset ตัวเราต้องแข็งแรง อ่อนน้อมทางอารมณ์เข้มแข็งทางความคิด ความคิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราเรียนรู้เพื่อเติบโต เราเป็น good to great ไปแล้ว เราเก่งกว่าเดิมแล้ว เราดี มันมีดีกว่าไง ชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ดีกว่าครับ มันมีดีกว่าไง พี่นอนโรงแรม นอนโรงแรมเนี่ย4 ดาว กับโรงแรม10 ดาวดูไบคนละเรื่องกัน โรงแรม10 ดาวดูไบห้องน้ำ100 ล้านครับ มีแต่ทอง หัวก๊อกเป็นเพชร นอนอยู่ใต้ทะเล มีปลาว่ายมาหาด้วย สุดยอดไหมครับ
นอนเกาะ
นั่นไง มันมีดีกว่า ขับรถเอา อย่าขับมอเตอร์ไซค์กับขับรถสปอร์ต ความปลอดภัยต่างกันไหม นี่ไงมันดีกว่าไง อย่าบอกว่าพอเพียงไม่เอา มันจะกลายเป็นจนปงตาย <laughs> จนปงแล้วก็ตาย โอ้ยฉันจะแล้วพอแล้ว ลูกช่างมัน ช่างพ่อ <laughs> ช่างแม่ ลูกก็บอกเจ็บไหม เจ็บเลยนะครับ เราต้องรีบเหนื่อย รอบเดียวจบนะครับ เลิกไร้เดียงสาได้แล้วนะครับ โลกยุคนี้ องค์กรไหนสร้าง Big Data 5.0 คือสร้างคนน่ะ Ecosystem น่ะ พวกเราอ่ะฉลาดกว่าเดิมได้ องค์กรนั้นชนะ ผมกำลังทำของยากอยู่ ที่ญี่ปุ่นทำมาแล้ว 30 กว่าปียังทำไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าทำได้ เพราะเรามีความสุข เพราะทำด้วยหัวใจไง พูดจาดีก็แค่ติดใจครับ แต่พูดด้วยหัวใจจะติดผม <laughs> เอาปรบมือหน่อยเร็ว ผมจะหลับไปก่อนเอาปรบมือ ปรบมือ เดี๋ยวจะหลับไปก่อนนะ หลายคนเรียนรู้จะหลับไปก่อนนะครับ ดูครับไร้เดียงสาคืออะไรครับ คิดว่าลูกจบมาจบปริญญาตรีจะซื้อ พี่มีลูกหรือยัง มีแล้วจบมาปริญญาตรีซื้อ BM ซีรีส์ 3ให้พี่หรือยัง อย่างนั้นมีลูกหรือยัง ลูกจะมีลูกจะซื้อซีรีส์ 5ให้พี่ พอลูกมีครอบครัวใหญ่โตจะซื้อซีรีส์ 7ให้พี่ ความจริงลูกจบมายังขอตังค์เหมือนเดิมพี่ อย่าโลกสวยพี่ จีนเขารวยได้เพราะเขาสอน real sector สอนว่าเลิกเป็นเหยื่อ จีนรวยได้เพราะสอน real sector สอนหลักเศรษฐศาสตร์อย่าเป็นไส้เดือนเพราะมันจะเป็นเหยื่อของปลาปลาเป็นเหยื่อของนกนกเป็นเหยื่อของคนใครรู้เยอะคนนั้นรวยแค่นั้นเอง จีนรวยกว่าเดิมเพราะเขามีภูมิปัญญามากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองครับไม่ได้ยากเลยนะครับแต่พอเรียนรู้เยอะแล้วผมบอกเลยความรู้เหมือนกางเกงในมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้โชว์คุณจะกลายเป็นคนที่มั่นใจตัวเองอย่ามีอีโก้นะครับคุณต้องถีบ E ออกไป E คืออีโก้อีโก้คือ E หายมันจะ go ได้ E go ไปข้างหน้า นั่นแหละถ้าเกิดมีอีโก้คือหายนะครับคือติดอัตตาครับฉันรู้หมดฉันเรียนรู้นะกับโค้ชฉันมีความรู้แล้วเวลาไปคุยกับเพื่อนก็ทะเลาะกับเพื่อนตลอดเลย แต่เกิดเราเข้าใจแล้วปุ๊บเราจะมีอีโก้เราจะกลายเป็น leader ครับ leader คืออะไรครับเอ็นดูผู้คน เมตตาผู้คนเรารู้เขาเสียเหลี่ยมไปแล้วว่าเขาล่าสัตว์ยังเกษตรอยู่ไม่รวยนะครับยุคนี้ทำให้ตายยังไงก็ไม่รวย อุตสาหกรรมทำโรงงานตอนนี้ก็ไม่รวยยุคนี้แพลตฟอร์มเท่านั้นที่รวย แต่ต้องมีเจ้าของ ยูทูบเบอร์ก็รวยสู้เจ้าของแพลตฟอร์มไม่ได้ อ๋อเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เรียนรู้ตามรุ่นพี่เรารุ่นพี่เราขี้โม้นะครับใครครับสตีฟจ็อบส์ใช่ไม่ใช่48 ปีแล้วนะครับเอามือถือทุบที่ฝา ที่ฮาร์วาร์ดตุ้มตุ้มตุ้มอนาคตจะมีมือถือไม่มีปุ่ม48 ปีแล้วบ้าไหมพี่ มือถือตอนนั้น 300,000 แบกเอาพี่ เป็นไปไม่ได้ เด็กนักศึกษาบอกไปบรรยายไกลๆไปลุง ตอนนี้ใครไม่รู้จัก Apple บ้าง ไม่มี ดูนะครับ ปีแล้ว 64.6 ล้านล้าน ต้นปี 90 ล้านล้าน ตอนนี้100 ล้านล้านแล้ว บ้าไปแล้วเกี่ยวอะไรกับเราเกี่ยวสิหมอดูที่แม่นคือรุ่นพี่นี่คือรุ่นพี่ของเรา เราจะเปลี่ยนโลกแบบเขา เขาเทการตลาด 40% เพื่อคนบ้ามือถือผมจะเทการตลาด 100% เพื่อคนบ้าแอปเราดีไหมครับ เครียดเลยนะพอเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย เอามือเลยแล้ว90 ล้านลบ 64.6 ล้านคือ 25.4 ล้านล้านบ้าไปแล้วปีเดียว
โอ้โห
เจ้าสัว100 ปี 980,000 ล้าน ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อจนถึงรุ่นลูกตอนนี้ รุ่นพ่อตอนนี้ 88 นี่ความรู้นะครับสำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญมากเลยเจ้าสัวต้องใช้เวลา 2,540 ปีถึงจะโตเท่า Apple ปีเดียว
โอ้โห ตายสามชาติห้าชาติ
โอ้ตายกี่ชาติเนาะ
5,000 ชาติ
ตายแล้วเกิดใหม่กี่ชาติอ่ะแล้วชีวิตเราล่ะเราต้องตั้งคำถามเราจะเป็นไก่ที่จิกไปเรื่อยๆ ก้มหน้าก้มตาหาแต่เงินไม่เอา ต้องเรียนรู้ตั้งคำถามว่าช่วงนี้พี่ขาขึ้นอย่าเพิ่งเสี่ยงกับพี่ เห็นไหมคุณต้องรู้ก่อนหมดแรงครับอยากรวยต้องคิดเหมือนคนรวยใช่ไม่ใช่
ใช่
แจ็คหมาว่าคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานแต่คนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตหากคุณทำงานไปตลอดชีวิตวันที่คุณใกล้ตายคุณต้องเสียใจอย่างแน่นอนให้หางานที่ทำเพียง5 ปีให้เจอถ้าไม่เจอก็หาต่อไปจนกว่าจะเจอถ้าไม่เจอก็ถามให้คนที่มันเจอแล้วและคนที่เจอแล้วตายไปแล้วชื่อสตีฟ จ็อบส์
อ่า
ใช่
มันจะทำตามเขา ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายเราแค่เรียนรู้ความจริงว่าเราอย่าเอาแรงกับเวลาไปแลกกับเงินทั้งชีวิต เพราะไม่งั้นคุณจะจอนอจำนนกับชีวิตจนตาย คนส่วนใหญ่ก้าวข้ามไม่ได้เพราะวิธีคิดมันยากครับ วิธีคิดปรับง่ายนะแค่มาเติมความรู้ใหม่ความคิดเปลี่ยนแต่ความรู้สึกต้องมาเติมบ่อยๆความรู้สึกจะค่อยๆเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเติมความรู้สึกจากการไปประสบความล้มเหลวครับความรู้สึกเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนผลลัพธ์จึงจะเปลี่ยน ว้าวมารู้ความจริงว่าคนจนนะครับชอบตั้งคำถามว่ามาต้องทำยังไงอย่าพูดเยอะรำคาญฟังนานปวดหัว แต่อยากรวยย้อนแย้งไหม
ย้อนแย้ง
เจ้าสัวไปเรียนก็ถึงรวย คนรวยเขา